วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม เพราะเป็นวันที่ผมจะได้รู้ว่าผมจะได้เป็นพยาบาลอย่างที่ใฝ่ฝันไว้หรือเปล่า และผมจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวผมได้หรือไม่ ทุกๆคนล้วนมีความฝัน และต้องการทำให้ฝันนั้นเป็นจริง แต่การที่จะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง จะต้องใช้ความพยายามมหาศาล และมันย่อมมีอุปสรรคมาขวางกั้นอยู่เสมอ นักเรียนชั้นม หก คนหนึ่ง เขามีฐานะยากจน และมีความใฝ่ฝันอยากเป็นพยาบาล วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดรับสมัครเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย ผมยืมโทรศัพท์แม่มาเพื่อใช้สมัครเรียน การใช้อินเทอร์เน็ตครั้งนี้เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมมากๆ ผมพิมพ์ค้นหาเว็บของมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะสมัคร พอเจอเว็บผมก็กรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ตามขั้นตอนที่ระบุไว้ในเว็บ จากนั้นก็มานั่งคิดทบทวนเรื่องค่าเทอม ผมว่าพ่อกับแม่ของผมคงส่งเรียนไม่ไหวแน่ๆ ผมเลยตั้งใจว่าจะเก็บเงินเพื่อส่งตัวเองเรียนให้ได้ เพื่อความฝันของผม ผมลองสมัครแอปพลิเคชันหนึ่งที่ผมพอที่จะรู้จัก แล้วผมก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังไลฟ์สดขายของ เขาขายของได้เยอะมากๆครับ ผมว่าเขาต้องได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากการขายของแน่ๆ และผมคิดว่านี่แหละคือเส้นทางในการหาค่าเทอมของผม ผมก็เลยลองเอาเสื้อผ้าของใช้ของผมมาไลฟ์สดขาย เป็นของมือสองในแอปพลิเคชันนั้น เผื่อว่าจะได้เงินเยอะๆบ้าง แต่ทำยังไงก็ไม่มีลูกค้ามาซื้อ มันไม่เป็นอย่างที่ผมหวังเลยสักนิด แต่แล้วก็เหมือนกับว่าโชคชะตาจะมอบโอกาสให้กับผม มีคนส่งข้อความมาหาผมว่าเขาเห็นผมไลฟ์สดขายของแล้วไม่มีคนซื้อเลย เขาบอกว่ามีงานอื่นที่รายได้ดีอย่างแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่หาเงินเลี้ยงตัวเองอย่างผม แล้วผมจะไม่สนใจข้อเสนอนี้ได้ยังไงล่ะ ผมได้ตอบตกลงในการทำงาน เขาให้ผมช่วยโปรโมทโฆษณาอะไรสักอย่างลงในสื่อโซเชียล ผมก็ทำตามทุกอย่างที่เขาบอก พอทำเสร็จเขาก็บล็อกหนีหายไป ผมไม่ได้ค่าจ้างอะไรเลย และยังมีคนมากมายมาคอมเมนต์ด่าว่าผมทำผิดกฎหมาย เพราะสิ่งที่ผมทำมันคือการโปรโมทเว็บไซต์การพนัน ผมโดนด่าว่าเป็นขยะสังคม โดยที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ประสบการณ์ครั้งนี้มันทำให้ผมรู้ว่าสื่อโซเชียลไม่ได้ใจดีกับทุกคน แต่ก็คิดว่าไม่มีอะไรแย่กว่านี้อีกแล้ว เปิดหน้าเว็บสมัครมหาวิทยาลัยดีกว่า จะได้มีแรงผลักดัน แต่เอ๊ะ ทำไมเว็บที่ผมสมัครตอนแรก มันหน้าตาไม่เหมือนกับที่เปิดในตอนนี้ ลองสังเกตดีๆ ก็พบว่าลิงก์ของเว็บไซต์นั้นใกล้เคียงกันมาก แต่ไม่ใช่เว็บเดียวกัน แล้วมันก็เป็นโชคร้ายของผมเอง ที่ดันไปกรอกข้อมูลส่วนตัวในเว็บไซต์ปลอมที่สร้างขึ้นมาเพื่อโจรกรรมข้อมูล กว่าจะรู้ตัวผมก็เสียข้อมูลให้กับพวกมิจฉาชีพไปแล้ว ผมตั้งสติแล้วเข้าเว็บจริงของมหาวิทยาลัย เพื่อกรอกข้อมูลสมัครใหม่ทั้งหมดอย่างละเอียดรอบคอบ ผมบอกตัวเองว่าต่อจากนี้จะต้องรอบคอบให้มาก จะไม่ให้ใครมาหลอกไปทำงาน หรือหลอกขโมยข้อมูลส่วนตัวของผมได้อีกแล้ว สื่อสมัยนี้มันน่ากลัวจริงๆ แต่ก็ใช่ว่าชีวิตจะล้มเหลวเสมอไป ผมได้คำแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน TikTok จากเพื่อนของผม ผมจึงได้พบเจอกับพี่อิงและพี่มีนในรายการปัญหาปันใจ
ช่วงนี้มีข่าวว่ามีคนถูกหลอกให้ไปทำงานออนไลน์ที่ผิดกฎหมายเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับเราสองคนเนี่ยก็เลยจะมาให้คำแนะนำการใช้สื่ออย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็เริ่มแรกนะคะ เมื่อเราเจอสื่อเนี่ยเราก็จะต้องนำมาวิเคราะห์แยกแยะก่อนว่าสื่อเนี้ยว่ามันเป็นแบบเรื่องจริงหรือเปล่า จะได้ไม่โดนหลอกได้ง่ายๆค่ะ
อื
เพราะว่าช่วงนี้แบบว่า
ม
พวกข่าวปลอมเยอะมาก
อ๋อ แล้วก็เราเนี่ยก็มี iPad หรือว่าสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็การเข้าถึงสื่อเนี่ยมันก็เลยง่ายขึ้นมากๆเลยครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับระวังในการที่จะเข้าถึงสื่อที่เป็นไวรัส หรือว่าเป็นสื่อที่ผิดกฎหมายนั่นเองนะครับ
หลังจากที่เราเห็นสื่อแล้วนะคะ เราก็จะนำมาตีความนะคะ แล้วก็ประเมินคุณค่าเนาะว่ามีคุณภาพเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
อืมแล้วก็เรานะครับอย่าลืมมีปฏิสัมพันธ์กับสื่อนะ เราสามารถใช้สื่อเนี่ยเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองได้ หรือว่าใช้สื่อเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับก็สุดท้ายเนี่ยเราสองคนก็อยากจะมาเตือนทุกคนนะครับให้ระวังข่าวปลอมหรือการถูกหลอกลวงให้ดีๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้สื่อต้องใช้อย่างมีวิจารณญาณนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับไลฟ์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
และนี่แหละครับ กว่าผมจะมีวันนี้ วันที่ความพยายามตอบแทนให้ผมอย่างแท้จริง ผมอยากจะบอกกับทุกคนนะครับ อินเทอร์เน็ตเครื่องมือการสื่อสาร เหมือนมียานพาหนะท่องทั่วหล้า ใช้ให้ถูกทุกข์ไม่เกิดเลิศชีวา ให้คุณค่าให้ความสุขยุคไอที